เป็นไงวันนี้กลับบ้านเรา ทำตลอดเลย ช่วยกันนะ ล่าสุดปลัดกระทรวงเขาทำหนังสือเวียนมา บอกเข้าบ้านแล้วถ้ากินก็กินอยู่ในบ้านอย่าออกมาหมดก็เลิกแล้วก็หลับเลยไม่ต้องออกมา แข็งไม่เอานะ ฝาก ฝาก
ไปเจอกันเลยนะ
ต่อ โอเคครับรับ ผู้ใหญ่รับ เอาแล้วเนี่ยให้นอนเลยอย่าออกมาน้ำแข็งไม่ต้องซื้อไว้กินพรุ่งนี้ ถ้ากินไปเรื่อยๆก็คือซื้อของให้พร้อมแล้วก็ถ้าเมาก็นอนในบ้าน เช้าค่อยค่อย หมวกกันน็อกนะแต่อย่าอย่าคิดว่าเราไปแค่นี้แล้วมันจะไม่เกิดอะไร อุบัติเหตุมันไม่เลือกเวลาและไม่เลือกจะไม่อาจจะอาจจะตายหรือป่วยติดเตียงได้ เห็นอายุยังน้อยอันตรายนะ เอาเรื่องความปลอดภัย ไม่ต้องออกมาแล้วนะให้นอนเลยครับ หมดก็หมดกันอย่าออกมาซื้อน้ำแข็งเป็นห่วงนะครับ เพราะว่าท่าน ไป แรกเนี่ยมันจะเกิดอุบัติเหตุที่ทางหลัก แต่ เพราะว่าอุบัติเหตุจากวันสงกรานต์ไปแล้วก็คือพออยู่บ้านปุ๊บ ก็จะกินเหล้า ขอบคุณทุกคนนะครับถ้าใครเสียสละไม่ได้กลับบ้านก็ขอบคุณมากเลย ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ เหรอแล้วพี่หลอมไปก็ไม่ขาย
ไม่ครับตอนนี้ได้ข่าวว่า
เดี๋ยว ทางผู้การมอบเครื่องดื่มต่อ ก็ฝากกำนันนะครับ อยากให้กำนันกับผู้ใหญ่บ้านบอกลูกบ้านทุกคนเลยว่าเมาห้ามขับเด็ดขาดเลยถึงเมาสวมหมวกกันน็อกก็ไม่รอดนะ เพราะว่าเอาหน้าเข้าเลยไม่ได้ ลูกบ้านหรือรถที่ผ่านไปมาที่ขี่มอเตอร์ไซค์แล้วไม่สวมหมวกกันน็อกด้วยนะครับ แล้วก็ลัดทางให้ลัดทางด้วยสวมกันหน่อยนะครับ แล้วก็ เอาไว้ทานกัน
พร้อม กับอำเภอกำนันผู้ใหญ่บ้าน อ่านี่ป้องกันอำเภอครับ
ป้องกันอำเภอแล้วเขาเขาใหญ่
เป็น พโสครับ
เขาใหญ่ครับ ดีแล้วไทยท่านมีหนังสือสั่งการมา วันนี้ถ้าเมาเมื่อไหร่ห้ามขับเด็ดขาดเลย บอกลูกบ้านว่า ฝากเตือนเกี่ยวกับลูกบ้านที่ไม่สวมหมวกกันน็อกด้วย อุบัติเหตุร้อยละเจ็ดสิบ ครับสวัสดีครับ
ค่ะทีมงานค่ะ
ก็ฝาก วันนี้บอกให้กับผู้ใหญ่บ้านรวมทั้งท่านนายกนะครับลูกบ้านว่า หมดก็หมดกันพรุ่งนี้กินใหม่นะครับฝากด้วยขอบคุณท่านนายกด้วยนะครับที่ดูแลเรื่องเต็นท์ ท่านนายอำเภอเข้ามาถ่ายรูปหน่อย นี่ไง ยก ท่านนายกเต็มที่เลย
ทั้งสองจุด พอถึงเวลาก็จะก็ต้อง
เดี๋ยววันไหนว่างๆมากินด้วย
ได้เลย
โอเคนะครับก็เดี๋ยวไปแล้วล่ะ ฝากบอกผู้ใหญ่ ผู้ช่วยบอกทุกคนว่าเมาห้ามขับ เราผู้ว่า มาให้กำลังใจ สวนบาท
ค่ะ อันนี้เป็นร้านค้าชุมชนของกองทุนหมู่บ้านเราค่ะ
ก็เหรอ
ค่ะค่ะ
เอาอย่าง วันนี้วันเดียวหรือจะกินต่อไป เรื่อย วันนี้วันนี้กับพรุ่งนี้พรุ่งนี้แหละ นี่เช้า เมื่อเมื่อเราตั้งด่านแล้วสิ่งหนึ่งอยากจะให้แนวทางก็คือว่าอย่าคิดว่าเองล่ะรายได้ครอบครัวไม่มีขึ้นมาเนี่ย มันครอบครัวล่มสลายเลยนะ นะก็ฝากในอำเภออยากให้ทำถนนเส้นหนึ่งของอำเภอให้เป็น สวมหมวกกันน็อกร้อยเปอร์เซ็นต์ เวลาล้มไปหมวกมันหลุดไม่เกี่ยว ขอบคุณนะครับผู้ว่ามาให้กำลังใจ ผมไปลองมาเป็นตัวแทน